สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF129 EP นี้เป็น EP 8 ข้อมูลใน EP 8 นะคะ เราจะมาถักดอก1/2 หรือดอกสามเหลี่ยม เพื่อปิดตรงคอจำนวนดอกที่ใช้นะคะ ดอกสามเหลี่ยมจะใช้ทั้งหมด 10 ดอก วิธีการต่อดอกจะเหมือนกันทั้งหมดนะคะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 3 4 5 กับ 6 ทับกันอยู่นะคะ 7 8 แล้วก็ 9 กับ 10 ถักดอกจนถึงแถวสุดท้ายค่ะ แล้วเราถักแล้วต่อเลยนะคะสำหรับการถักสามเหลี่ยมตัวนี้ วิธีการต่อให้เราระวังให้ดีระหว่างลายที่มันเป็นด้านโชว์งานกับด้านที่อยู่ด้านใน เรามาดูวิธีถักดอกสามเหลี่ยมค่ะ ดอกสามเหลี่ยมที่เราต่อตรงชายเสื้อนะคะ เวลาต่อมันจะมีงานด้านที่เป็นด้านโชว์งานกับด้านที่อยู่ด้านใน เวลาต่ออย่ากลับด้านนะคะ ดอกสามเหลี่ยมตัวนี้มันจะช่วยทำให้ชายเสื้อจากที่เป็นลายซิกแซกกลายเป็นลายตรงแบบนี้ค่ะ จะสาธิตการถักและต่อให้ดูตรงคอเสื้อด้านหลัง วิธีการถักเหมือนกันนะคะ ลักษณะชิ้นงานที่ถักออกมาแล้วถึงแถวรองสุดท้ายนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตอนที่เราเริ่มเราจะเริ่มเหมือนกับตอนที่ถักเสื้อตัวเต็มนะคะ แต่ว่าจำนวนกีบมันจะน้อยลง ให้ดูจำนวนหลักตัวที่เริ่มต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ทั้งหมดจะมีแค่ 9 หลัก พอแถวที่ 1 เป็น 9 หลักนะคะ แถวต่อมาจำนวนของกีบมันจะลดลง 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 จุดที่ต้องระวังคือแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 ค่ะ เราจะเริ่มงานโดยการที่ถักเป็นโซ่ ตอนที่เราถักดอกเต็ม โซ่ที่เราเริ่มเป็นโซ่ 5 เราถักดอก1/2 หรือดอกสามเหลี่ยม เราจะเริ่มโซ่ 4 เพราะจำนวนหลักมันถูกลดลง คล้องไหมเป็นเลข 6 กลับด้าน ดึงห่วงเข้ามา โซ่ 4 1 2 3 แล้วก็ 4 พอถักโซ่ 4 เสร็จแล้วนะคะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น เวลาแทงแทงด้านบนนะคะ เส้นเดียวแบบนี้ แล้วดึงผ่าน ดึงผ่านออกมา โซ่ 3 แทน double crochet เวลาเราถัก งานจะถักพลิกกลับไปมานะคะ พอถักโซ่ 3 เสร็จแล้วต่อด้วยโซ่ 3 เป็นโซ่ 6 แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไปตรงฐาน นับ double crochet ตัวที่ 2 แล้วนะคะ โซ่ 3 ตัวที่ 3 ทั้งหมด 9 ตัว ตัวที่ 4 ตัวที่5ตัวที่6 7 8และ9 2 4 6 8 9ค่ะทั้งหมด9ตัวพอเราได้ครบ9ตัวเสร็จแล้วนะเราขึ้นด้วยโซ่4งานจะถักหมุนกลับนะคะอันนี้แถวที่1หมุนกลับมา พันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะถักลาย TR หรือ Triple Crochet หรือพอ2คอ3หลักรวบเข้าด้วยกันอันนี้เป็นฐาน มุมแรกใช้โซ่5 4 5พอโซ่5เสร็จแล้วนะคะกลีบต่อไป พอ2คอ3หลักรวบเข้าด้วยกันคั่นด้วยโซ่3วิธีถักจะคล้ายกับดอกเต็มค่ะเพียงแค่ว่ามันถักแล้วหายไป3กลีบ โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ดูจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบให้ดีสำหรับการถักดอก1/2เราจะเรียกอะไรก็ได้นะคะดอก1/2ก็ได้ดอกสามเหลี่ยมก็ได้ Triple Crochet นะคะ3ตัว รวบเข้าด้วยกัน เวลานับด้านอันนี้เป็นด้านที่1โซ่5ค่ะเป็นด้านที่1ต่อไปด้านที่2ด้านที่2ก็จะเป็นโซ่5แล้วเราก็ถัก Triple Crochet 3หลัก คั่นตรงกลางด้วยโซ่3จุดสังเกตของดอก1/2นะคะมันจะมีทั้งหมด3มุมมุมที่1โซ่5แล้วมันจะถูกคั่นด้วยโซ่3 2ช่อง ตรงนี้ก็เป็นโซ่5โซ่3 2ช่องแล้วช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะเป็นโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งนิ้วกลางกดไว้ ลงที่ช่องสุดท้าย จำนวนหลักตอนเริ่มนะคะมี9หลักนะ พันหัวเข็ม2ครั้ง3หลัก รวบเข้าด้วยกัน2 3ขึ้นโซ่3ไว้ก่อนค่ะ แล้วเรานับจำนวนกลีบ2 4 6แล้วก็8นับช่อง ช่องที่1อันนี้หลักที่1นะคะหลักที่2หลักที่3มันจะเป็นสามเหลี่ยมตัดมุม หมุนกลับ พอเราหมุนกลับมาตรงนี้ ถักแถวที่3 วิธีการถักนะคะ แถวที่3ถ้าเป็นดอกเต็ม ตรงนี้มันจะเป็นการถัก4หลัก2ช่อง เราจะลด พอเราขึ้นมาเป็นโซ่3เสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นโซ่5เหมือนเดิม พอโซ่5 3บวก5เป็น8นะคะ แล้วเราก็ถัก double crochet 4ตัวค่ะ 2 3 4พอได้ครบ4ตัวเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นโซ่3ให้ระวังจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดข้างในลายถักเหมือนเดิม โซ่5ซิงเกิลโซ่3มุมที่2จะถักเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือมุมปกติ double crochet ลงไป4ตัว ตัวที่3ตัวที่4คั่นกลางด้วยโซ่5แล้วเราก็ถัก double crochet อีก4ตัวลงไป พอได้ครบ4ตัวเสร็จแล้วโซ่3ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลงานจะจบตรงนี้โดยการที่ถักเหมือนกับฝั่งทางด้านขวามือโซ่3ค่ะ พอโซ่3เสร็จแล้วถัก double crochet 4ตัว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4จบงานเป็นโซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วถัก double crochet แทงลงไปตรงโซ่ที่3ถัก double crochet งานจะถูกตัดมุมแบบนี้นะคะ2 3โซ่3แทน double crochet แล้วหมุนกลับ แถวรองสุดท้ายค่ะโซ่3บวกโซ่3นะคะ เป็นโซ่6แล้วเราถัก double crochet ตรงนี้ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3มันจะหายไปครึ่งหนึ่งฝั่งทางขวา เหลืออยู่ครึ่งเดียว อีก4ตัวลงไปด้านบน ถักตามลายเราปกติเลยค่ะ ถัก double crochet ลงไปด้านบนของ double crochet แถวที่ผ่านมา โซ่3ตรงนี้จะถักตัว V double crochet โซ่3 double crochet ต่อไปโซ่3ถักมุมที่2ค่ะ double crochet 4ตัว ตัวที่3ตัวที่4แล้วอีก3ตัวลงไปในช่อง ตัวที่1 2ตัวที่3ตรงกลาง เป็นโซ่5ฝั่งทางขวากับฝั่งทางซ้ายถักเหมือนกัน ฝั่งทางนี้เราก็จะเริ่มในการที่ถัก double crochet 3ตัว อีก4ตัวถักลงไปด้านบนของ double crochet แถวที่ผ่านมา ใช้นิ้วกลางข้างขวากดดันหัวเข็มยาวๆ จะทำให้ได้ตัว double crochet ที่เรียงเท่ากัน ด้วยหัวเข็มที่เราใช้ งานจะไม่หลวม โซ่3ถัก double crochet โซ่3 double crochet จบงานตรงมุม โซ่3นะคะ ถัก double crochet ก่อน4ตัว ลงไปบนแถว ตัวที่2 3แล้วก็4อีก3ตัวอยู่ในช่องโซ่1 2ตัวที่3จบตรงนี้นะ เป็นโซ่3พันหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่3ถัก double crochet ตอนที่เริ่มมันเริ่มเป็นโซ่6ตอนที่จบมันจะจบโซ่3กับ double crochet ดอก1/2นะคะ เราจะถักถึงแค่แถวรองสุดท้าย หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ แถวสุดท้ายเราจะถักตอนที่เราเชื่อมกับชิ้นงานนะคะ จุดที่เราเริ่มต้นเรารูดให้ชิดนะคะ แล้วเราสามารถตัดได้เลย เพราะว่าตอนที่เราเริ่มแบบโซ่ จุดนี้ตัดได้เลย งานออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะถักดอกไว้ก่อนจำนวนทั้งหมด10ดอก ให้เราเผื่อเส้นนี้ให้ดี จะรู้ว่าเผื่อเท่าไหร่นะคะ ความยาวเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับไหมแรงมือที่เราถัก ให้เราถักดอกเต็มออกมาสมบูรณ์ก่อนแล้วเราลื้อออกนะคะ เราไปวัด วัดกับสายวัดเราจะได้ขนาดที่เราต้องเผื่อของต้นแบบถ้าถักเผื่อนะคะจะเผื่อเส้นตรงนี้ไว้ประมาณ190เซนค่ะมันถึงจะพอดี เวลาเราเผื่อเราต้องเหลือไหมตอนที่เราจะใช้เข็มเก็บด้วยนะ พอเราได้ดอกหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ กับตัวเสื้อ เวลาเราต่อดอกที่เป็น1/2นะคะเราดูงานให้ดีนะด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ลายมันจะสวยกว่า ด้านผิดลายจะเป็นแบบนี้ เวลาต่อดอก1/2เราจะต้อง วางงานแบบนี้นะคะอันนี้ด้านโชว์งานนะเราต้องประกบด้านโชว์งานกับด้านโชว์งาน เราประกบด้านถูกนะคะชนกับด้านถูก แต่ถ้าเป็นการต่อดอกปกติเราจะเอาด้านผิดชนกับด้านผิด เราดูให้ดีนะคะ ด้านนี้เป็นด้านหลัง ด้านนี้เป็นด้านหน้า ด้านโชว์งานติดกับด้านโชว์งานประกบงานหน้าตาแบบนี้ ตัวแหลมมันจะหันมาอยู่ตรงตัวแหลมทางนี้นะ เราจะเริ่มต่อจากมุมนี้ก่อน วิธีต่อ เราขึ้นด้วยโซ่3นะคะแทน double crochet พอโซ่3แทน double crochet เสร็จแล้วตรงนี้ปกติมันเป็นโซ่7เราก็ต่ออีกโซ่3 3บวก3เป็นโซ่6โซ่7ตรงนี้นะคะแทงดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่3พอถักโซ่3เสร็จแล้วถักชิ้นงานเราค่ะ แถวสุดท้ายตรงมุมมันจะเป็น double crochet 3ตัว พอถัก double crochet 3ตัวเสร็จแล้วเชื่อมต่อค่ะ โซ่เป็นโซ่3เราก็ถักโซ่1ดึงผ่าน โซ่1งานที่เราถักอยู่ถักซิงเกิลตอนเชื่อมต่อเชื่อมต่อเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ถักดอกสี่เหลี่ยมต่อไปเป็นโซ่5เราก็ถักโซ่2ดึงผ่าน ถักโซ่2งานที่เราถักอยู่ single crochet โซ่5ถักโซ่2ดึงผ่าน โซ่2ซิงเกิล โซ่5นะคะเราก็ถักโซ่2แทงดึงผ่าน ถักโซ่2 ดูจำนวนหลักจำนวนช่องให้ดีค่ะ ตรงนี้ถักซิงเกิล ต่อไปเป็นโซ่5เราก็ถักโซ่2แทงดึงผ่าน ถักโซ่2งานที่เราถักอยู่เราจะถักด้วย single crochet พอ single crochet เสร็จแล้วมันจะจบตรงนี้ด้วยโซ่3เราก็ถักโซ่1นะคะ แทงดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่2ถักโซ่อีก1ตัวเป็นโซ่3แล้วตรงมุมเราก็ถัก double crochet ลงไปค่ะ3ตัว1 2แล้วก็ตัวที่3เชื่อมต่อตรงมุมมันใช้โซ่7นะคะเราก็ถักโซ่3ใช้จุดเชื่อมร่วมกันดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่3ต่อ1ด้านก็จะเป็นแบบนี้ อีก1ด้าน เวลาเราต่อเท่ากับว่าเวลาเราต่อเราจะต่อจากฝั่งด้านนี้มาเห็นไหมคะด้านเป็นด้านโชว์งาน เชื่อมต่อจากด้านในนะคะแล้วก็โชว์งานโชว์ด้านนอก ถ้าไม่อย่างนั้นลายเราที่ไปโชว์มันจะไม่สวย double crochet นะคะ3ตัวเชื่อมต่อด้วยโซ่3เราก็ถักโซ่1จุดที่เราเชื่อมต่อมันจะมาปิดมุม ดอกสามเหลี่ยมทั้งหมดนะคะเราจะต่อเหมือนกัน อันนี้ต่อให้ดูเลย งานที่เราถักอยู่เราถักซิงเกิล ถ้าเป็นโซ่5เราก็ถักโซ่2ดึงผ่านแล้วถักโซ่อีก2ตัว งานที่ถักอยู่ถัก single crochet คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักค่ะ ลายมันจะลงตัวพอดีนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะลายมันเหมือนกัน โซ่2โซ่2งานที่ถักอยู่ใช้ซิงเกิลตัวที่เชื่อมต่อใช้ดึงผ่าน เชื่อมต่อส่วนมากจะเป็นโซ่5มันจะมีโซ่3ด้วยแล้วก็จะมีโซ่7นะตรงนี้โซ่3เราก็ถักโซ่1ดึงผ่านเป็นโซ่ตัวที่2ถักอีก1ตัวเป็นตัวที่3เอามือจับงานที่เราถักอยู่ ถัก double crochet ค่ะ3ตัวตรงมุมด้านนี้เดี๋ยวเราจะจบงานแล้วนะ เราจะต้องถัก ถึงแถวรองสุดท้ายนะคะพอถักรองสุดท้ายเสร็จแล้วเราเอาแถวสุดท้ายมาเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็นโซ่7เราก็ถักโซ่3ดึงผ่านนะคะใช้จุดเชื่อมร่วมกันพอดึงผ่านเสร็จแล้วเราถักโซ่3งานจะจบโดยการที่ถัก double crochet ลงตรงด้านบนของ double crochet แถวที่ผ่านมา แล้วเราก็ถักโซ่1เป็นการจบงาน ตัดไหม ดึงตัวนี้ออกมา เวลาเราเก็บเศษ แนะนำให้ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เข็มโครเชต์ เพราะว่าการใช้เข็มปัก cross stitch เก็บนะมันจะเนียนกว่า หลังจากที่เรา ปิดด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็นเป็นเส้นตรงแบบนี้ ทีนี้อีกหนึ่งดอก ใช้ประกบเหมือนกันเลยค่ะ เราถักเป็นชิ้นงานออกมาก่อน ขั้นตอนเดียวกัน ดูให้ดีว่าด้านไหนเป็นด้านโชว์งาน ด้านไหนที่จะเป็นด้านผิด ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านโชว์งานงานมันจะสวยกว่า ให้ดูจากตัวกีบของแถวที่2เป็นหลัก พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นด้านผิดนะคะ อันนี้เป็นด้านโชว์งาน เราก็วางด้านนี้ อันนี้ด้านโชว์งานนะ ตัวแหลมมันต้องอยู่ทางนี้ ประกบด้านโชว์งาน ด้านถูก ประกบกับด้านถูก แล้วเริ่มถัก เราก็ถักต่อออกมาเหมือนเดิม แล้วชิ้นงานเราออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นการต่อสามเหลี่ยม ปิดให้เป็นเส้นตรงนะคะ ตรงที่เป็นชายเสื้อเราก็จะปิดด้วยวิธีเดียวกัน วางดอกให้ดีค่ะ แล้วลายด้านที่เป็นด้านโชว์งาน มันก็จะโชว์ออกมาสวยๆแบบนี้ ตอนนี้ให้เราถักอีกหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นงานค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามผังลายลำดับการถัก คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ